สวัสดีค่ะอาจารย์วราพรนะคะ วิชาการตลาดบริการ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 5 นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเลยเนาะ นะคะ อ่ะ ทีนี้มา เริ่มจาก หัวข้อก่อนนะคะ หัวข้อ ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะคะ ที่อาจารย์สอนไป ที่จะเกี่ยวกับลูกค้าใช่ไหมก็จะมีลูกค้า โลโป้อะไรพวกนี้เดี๋ยวอาจารย์ทวนให้ฟังนะคะ แล้วยังไม่ได้สั่งงาน ก็จะขอมาสั่งงานในคาบนี้เนาะในสัปดาห์นี้นะคะ ทีนี้อาจารย์จะทวนก่อนว่า สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปนะคะ ในเรื่องของการวางแผนการตลาดบริการนะคะ แต่ก่อนที่เราจะวางแผนเนี่ยเราจะต้องรู้ใช่ไหมมีข้อมูลที่เราจะต้องศึกษาก่อนว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องอัปเดตใช่ไหมคะ ทีนี้อาจารย์สอนไปในเรื่องของ prosumer นะคะ prosumer ก็คือลูกค้ามืออาชีพจำได้ไหมลูกค้ามืออาชีพเนี่ยเขาก็เวลาที่ในยุคสมัยเนี้ยเวลาที่เขาจะซื้อสินค้าหรือว่าแม้แต่การไปทานอาหารไปทานกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมีการ search หาใช่ไหมหาข้อมูลร้านค้า ดูรีวิวอะไรต่างๆนานานะคะ นี่ก็คือลูกค้าเขาเรียกว่าเป็น professional consumer นะคะ หรือเราเรียกว่า prosumer นั่นคือลูกค้ามืออาชีพนั่นเอง อ่ะโอเค แล้วก็มีเรื่องของ customer journey นะคะ customer journey แล้วก็โรโบนะคะ ประเภทของ ลูกค้าทั้ง 3 ประเภทที่อาจารย์เคยอธิบายไป ลูกค้าประเภทแรกก็คือเนี่ย ลูกค้าจะทำการ เขาเรียกว่า research ออนไลน์นะคะ แล้วก็ไป purchase offline นะคะ นี่คือลูกค้าประเภทแรก ประเภทที่ 2 ก็คือลูกค้าจะ research ออนไลน์ แล้วก็ตัดสินใจซื้อที่ ออนไลน์เช่นเดียวกันนะคะ ประเภทที่ 3 ลูกค้าจะ research ที่ออฟไลน์นะคะ ก็คือการมาหาข้อมูลณที่ร้านเลย มาหาดูเคาน์เตอร์ใน shelf วางของมาพูดคุยกับพนักงานขายของเรานะคะ แต่ถามว่าซื้อไหมยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเขาจะไปตัดสินใจซื้อใน ออนไลน์นั่นเองนะคะ อาจารย์ทวนให้นะคะ ก็มี เรื่องของ Solution Provider นะคะ เรื่องของ Help นะคะ เรื่องของ SOP นะคะ มาตรฐานการบริการ นะคะคงจำได้เนอะอาจารย์ยกตัวอย่างในเคสของร้านกาแฟนะคะว่าไอ้มาตรฐานการบริการเนี่ยที่มันเป็น step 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 1 step 2พนักงานจะต้องทำยังไงบ้าง อันนี้หนูก็น่าจะจำได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาสั่งงาน จากการเรียนออนไลน์ในครั้งที่ 4 นะคะ หรือว่าชิ้นงานที่ 4 ในนี้นะ มีด้วยกันอยู่ 4 หัวข้อตามนี้เลยนะคะ และหนูก็ทำมาแล้วก็ส่งเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการส่งนะคะ เวลาที่เหลือก็ให้หนูได้ทำงานเลยนะคะ จะได้มีเวลาเยอะๆ จากนั้นก็โอเคแล้วเนอะ โอเคแล้วก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ